สาธุ สวัสดีค่ะพี่น้องสายบุญ วันนี้ได้มีโอกาสมาทำบุญที่ วัดป่าอรัญพรหมอรัญญานะคะ ที่ บึงกาฬค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้น ท่านใด นะคะ ที่ได้รับชมได้เห็นก็ขอ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ วันนี้ก็ได้มาทำบุญกับ น้องสาวค่ะ บ้านดองเพิ่น นะคะ พาพระที่บ้านมาด้วยค่ะ แม่ลา สวัสดีค่ะ <laughs> นะคะ คือสภาพ ยังเป็นที่พักสงฆ์อยู่ ที่ อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬค่ะ ญาติโยมสายบุญเยอะแยะค่ะ ขอให้พวกเราได้ ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะ นะคะ สาธุค่ะ